เขาว่ากันว่าผู้ชายส่วนใหญ่ที่ชื่อนนท์เนี่ยจะชอบเจอผีบ่อย เหมือนเจ้าของเรื่องในวันนี้ครับแน่นอนว่าเขาชื่อนนท์เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อราวๆ6ปีก่อนความจริงเนี่ยมัน4ปีนะแต่ด้วยความที่เจ้าของเรื่องนั่นก็คือคุณนนท์คุยกับผมเมื่อ2ปีก่อนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลายเป็นว่าเรื่องราวนี้มันต้องย้อนไป6ปีคุณนนท์ครับเขาเป็นพนักงานขายของบริษัทบริษัทหนึ่งที่ขายสินค้าเกี่ยวกับงานปศุสัตว์แล้วก็อุปกรณ์ทางการเกษตร และมันก็แน่นอนครับคุณผู้ฟังพนักงานขายอย่างคุณนนท์เนี่ยเขาจะแบ่งพื้นที่ในการดูแลลูกค้าโดยทางบริษัทนะครับเขาจะแบ่งเป็นโซนภาคเพื่อดูแลลูกค้าแล้วก็จะมีพนักงานขายอย่างคุณนนท์เนี่ยแหละไปประจำทุกต้นเดือนในภาคนั้นๆเพื่อขายสินค้าให้กับลูกค้าใหม่ๆรวมถึงมีหน้าที่วางบิลแล้วก็คอยติดตามยอดขายของลูกค้าเดิมในเขตพื้นที่ที่ตัวเองดูแล ซึ่งในเขตการดูแลลูกค้าของคุณนนท์จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกครับเป็นภาคตะวันออกทั้งภาคเลยอันนี้ถือว่าน้อยแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆที่ออฟฟิศคุณนนท์เนี่ยที่เขาดูแลภาคอื่นนะครับงานเขาจะหนักกว่าคุณนนท์เยอะดูแลพื้นที่เยอะกว่าโดยเฉพาะรุ่นพี่ที่ดูแลภาคอีสานที่ภาคนั้นครับมันจะต้องมีพนักงานขายถึง4คนเลยคนหนึ่งอีสานตอนบนจากจังหวัดนี้ถึงจังหวัดนี้อีสานตอนล่างจากจังหวัดนี้ถึงจังหวัดนี้ด้วยความที่ภาคอีสานมันมีเนื้อที่เยอะนั่นแหละครับแล้วก็เป็นภาคแห่งการทำการเกษตรลูกค้าก็เลยเยอะพนักงานขายก็เลยเยอะตาม โดยในช่วงที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นคุณนนท์เขาจำได้ดีครับว่ามันเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเป็นวันที่เขาจะต้องเก็บยอดแล้วก็วางบิลลูกค้าในวันนั้นหลังจากที่เขาทำงานเสร็จในช่วงสายนี่ถือว่างานเสร็จเร็วมากแล้วนะครับและตัวเขาเองก็กำลังจะเตรียมตัวกลับที่พัก งานสุดท้ายในวันนั้นเนี่ยมันคืองานวางบิลที่โรงงานลูกค้าในจังหวัดจันทบุรี หลังจากวางบิลเสร็จคุณนนท์เขาก็จะกลับมาพักในโรงแรมที่จังหวัดระยองใกล้ตัวเมืองซึ่งเรื่องของโรงแรมที่พักความจริงแล้วฝ่ายจัดซื้อหรือว่าแผนกจัดซื้อจะเป็นคนจัดการให้นะครับคุณนนท์เองที่เป็นแผนกขายหรือว่าฝ่ายขายก็จะมีหน้าที่เพียงแค่เช็คอินเท่านั้น ในวันนั้นหลังจากที่เขาขับรถตรงไปถึงโรงแรมที่พักประมาณช่วงบ่าย หลังจากเอาสัมภาระลงจากรถพอเห็นหน้าโรงแรมปุ๊บเขาก็ลากสัมภาระตรงไปที่ล็อบบี้เตรียมตัวเช็คอินทันทีซึ่งไอโรงแรมที่จัดซื้อเขาจองให้ในครั้งนี้มันเป็นโรงแรมใหม่ครับโรงแรมใหม่ที่คุณนนท์เองไม่เคยเข้าพักมาก่อนเลยเนื่องจากโรงแรมที่บริษัทจองให้เข้าพักเป็นประจำมันเต็มครับ เพราะว่าในสัปดาห์นี้มันมีเทศกาลกินปูหรือว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และเพราะไอ้เทศกาลที่ว่านี้เนี่ยมันก็เลยจำเป็นให้บริษัทของคุณนนท์ต้องเปลี่ยนโรงแรมที่พักให้ไกลตัวเมืองออกมาหน่อยเดินทางลำบากกว่าเดิมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวเขาหรอกครับเพราะว่าเขาขับรถยนต์มา ซึ่งในวันนั้นครับคุณผู้ฟัง พอคุณนนท์เขาไปถึงล็อบบี้เนี่ยเขาก็ขอเช็คอินทันที โดยที่พนักงานเขาก็ตรวจ booking ดู แล้วก็ทำท่าลนลานใหญ่ พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมาพูดกับคุณนนท์ว่า ต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้า พอดีน้องคนที่รับ booking เพิ่งจะลาออกไป และห้องพักของลูกค้าที่จองเอาไว้เนี่ย ตอนนี้มันเต็ม ในตอนนั้นครับ หลังจากที่คุณนนท์ได้ยินคำตอบนี้จากพนักงานของโรงแรม ตัวเขาเองก็เลยได้แต่เกาหัว แล้วก็ถามหาทางออกกับพนักงานไปนะครับ ว่าจะเอายังไงดี เพราะว่าตอนนี้ผมเองก็ขับรถกลับกรุงเทพไม่ไหวด้วย ซึ่งน้องพนักงานที่โรงแรมเขาก็พยายามโทรหาผู้จัดการนะครับ แล้วก็เห็นคุยอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะได้ข้อสรุปมาว่า ถึงห้องที่คุณนนท์จองมันเต็มก็จริง แต่ทีนี้มันมีอีกห้องหนึ่งว่างอยู่ มันเป็นห้องดีลักซ์ของโรงแรม และทางโรงแรมก็ยินดีจะอัปเกรดห้องให้ฟรีในครั้งนี้ด้วย เพื่อเป็นการแทนคำขอโทษ แล้วก็แทนการประสานงานที่ล่าช้า ผมหมายเหตุให้นิดนึงนะฮะคุณผู้ฟัง จริงๆแล้วทางบริษัทของคุณนนท์เนี่ยเขาจองเป็นห้องพัก standard ทั่วไปให้นะครับ แต่ทีนี้ห้องมันเต็มไง โรงแรมเขาก็เลยอัปเกรดเป็น deluxe ให้ และทันทีที่คุณนนท์เขาได้ยินแบบนั้น ตัวเขาเองก็โอเคเลย เพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันไม่ใช่ความผิดของเขาครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการอัปเกรดห้องฟรีแบบไม่ต้องเพิ่มเงินเนี่ย แบบนี้มันก็หวานหมูเลย โดยหลังจากที่คุณนนท์เขารับคีย์การ์ดจากพนักงาน แล้วก็เดินเข้าลิฟต์ไป ไม่นานนักลิฟต์มันก็เปิดขึ้นที่หน้าชั้น 4 ก่อนที่เขาจะมองไปเห็นว่าที่ป้ายบอกทางมันบอกว่าห้อง 4104 อยู่ทางซ้าย ในตอนนั้นครับเขายังไม่ทันจะได้ก้าวเท้าออกจากลิฟต์เลย จู่ๆมันดันมีเสียงของผู้ชายคนหนึ่งดังออกมาจากข้างลิฟต์ ผู้ชายคนนั้นเขาพูดขึ้นมาว่า ให้ผมช่วยนะครับ พนักงานคนนั้นครับ จริงๆแล้วเขาเหมือน bellboy นะ หรือไม่ก็เป็นพนักงานเสิร์ฟอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ คุณนนท์เห็นพนักงานคนนั้นกำลังเข็นรถคันเล็กๆ ซึ่งในนั้นมันก็มีถาดอาหารที่กินหมดแล้วอยู่ โดยที่ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ปล่อยมือจากรถเข็น แล้วก็ทิ้งรถเข็นเอาไว้ข้างลิฟต์เนี่ยแหละ แล้วก็เดินตรงมาลากกระเป๋าให้กับคุณนนท์ ก่อนที่จะเดินนำหน้าคุณนนท์ตรงไปที่ห้อง 4104 ซึ่งในจังหวะที่น้องเขาเดิน สายตาของคุณนนท์ก็เหลือบไปสังเกตเห็น ว่าน้องคนนี้เนี่ยขาเขาไม่ค่อยดี เพราะว่าเขาเดินเหมือนขาเจ็บ หรือไม่ก็เดินขากระเพกเนี่ยแหละ เหมือนร่างกายเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ 100% อะไรทำนองนั้น และในระหว่างทางที่ทั้งสองคนกำลังเดินตรงไปที่ห้อง 4104 ท่ามกลางความเงียบของชั้นนั้น น้องพนักงานเขาก็พูดขึ้นมา ว่าขอโทษที่ช้านะครับ ผมเดินไม่ค่อยได้ ขาผมไม่ค่อยดีครับพี่ คือคำพูดนี้ของน้องพนักงานเนี่ยมันเป็นคำพูดที่คุณนนท์นึกสงสัยอยู่ในใจนะครับ คือน้องเขาพูดขึ้นมาหลังจากสายตาของคุณนนท์เหลือบไปเห็นที่ขาน้องเขานั่นแหละแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับตัวเขาเองก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะเพราะว่าแค่เดินช้านิดหน่อยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คุณนนท์ยิ้มให้น้องเขาไปแล้วก็กล่าวคำขอบคุณน้องเขาในทันทีที่น้องเขาเดินมาส่งที่หน้าห้อง 4104 ห้องที่คุณนนท์จะเข้าพักในวันนี้ ตัวเขาเปิดประตูเข้าห้องไปพร้อมกับเสียบคีย์การ์ด แล้วหลังจากที่เขาวางสัมภาระเรียบร้อยคุณนนท์เองเขาก็เตรียมตัวลงไปทานข้าวที่ชั้นล่างของโรงแรมคือตอนก่อนที่จะเข้าโรงแรมมานะครับจังหวะที่เลี้ยวหัวรถเข้ามาในโรงแรมตัวเขาเล็งเอาไว้แล้วว่าที่หน้าปากซอยโรงแรมมันมีร้านข้าวแกงร้านหนึ่ง เพียงแต่ว่าในจังหวะที่สายตาของเขาเหลือบไปมองที่นอกระเบียงหางตาของเขามันดันเหลือบตัวไปเห็นเงาดำๆกำลังเคลื่อนตัวเข้าไปทางห้องน้ำซึ่งทันทีที่เห็นแบบนั้นครับเขาก็หันหลังพลึบกลับไปดูทันทีและภาพตรงหน้าที่คุณนนท์เขาเห็นมันดันกลับไม่ใช่เงาอย่างที่เขาเห็นก่อนหน้านี้เพราะว่าตรงขอบประตูห้องน้ำมันเหมือนมีมือคนกำลังจับอยู่แล้วก็กำลังปล่อยมือเพื่อเคลื่อนตัวเข้าไปในห้องน้ำต่อหน้าต่อตาเขาเลย มือที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นมือที่เรียวยาวและที่เล็บมือก็ถูกทาสีแดงจัด พอเห็นแบบนั้นครับใจเขาก็เต้นรัวมากใจหนึ่งเขานึกว่าเขาตาฝาดหรือเปล่า ก่อนที่คุณนนท์เองเขาจะตัดสินใจทำใจกล้าๆกลัวๆแล้วก็ย่างเท้าเข้าไปดู ซึ่งมันก็โชคดีหน่อยเพราะว่าในห้องน้ำตอนนี้มันดันมีแต่ความว่างเปล่าและเพราะแบบนั้นครับเขาก็เลยปลงใจว่าเมื่อกี้เขาน่าจะตาฝาดแหละโดยที่หลังจากนั้นเขาก็ไม่รอช้าเมื่อกี้ผมบอกว่าคุณนนท์เขาจะลงไปกินข้าวแกงใช่ไหมครับหลังจากที่เขาเคลียร์เรื่องตาฝาดของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็คว้ากระเป๋าเงินแล้วก็มือถือรวมถึงดึงคีย์การ์ดออกจากห้องพร้อมกับปิดประตูทันทีแต่ทันทีที่ประตูห้องมันถูกปิดลง ในห้องของคุณนนท์เมื่อกี้นี้ที่เขาเพิ่งจะออกมามันดันมีเสียงของตกในห้องเสียงดังในตอนนั้นครับพอได้ยินเสียงดังในห้องเกิดขึ้นแบบนั้นเขาก็เลยคิดว่าเมื่อกี้เขาน่าจะปิดประตูดังไปละมั้งก่อนที่เขาจะตัดสินใจเอาคีย์การ์ดแนบประตูแล้วก็ดันประตูห้องเข้าไปดู แต่พอทันทีที่เขาเปิดประตูเข้าไปภาพตรงหน้าเขาก็คือมันมีมีดปลายแหลมเล่มหนึ่งที่อยู่ตรงบาร์อาหารของห้องห้องนี้ที่อยู่หลังประตูนั่นแหละ มีดเล่มนั้นมันตกลงมาแล้วก็กำลังหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับหน้าประตูห้องที่คุณนนท์เดินออกมาก่อนหน้านี้ และทันทีที่สายตาของเขามองต่ำลงไปที่มีด จู่ๆไอ้มีดปลายแหลมที่มันหมุนติ้วก่อนหน้านี้มันก็หยุดชะงักเหมือนกับมันหยุดหมุนต่อหน้าต่อตาโดยที่ปลายแหลมของมีดเล่มนั้นมันก็ชี้ตรงมาทางประตูทางออก ตรงจุดที่คุณนนท์กำลังยืนอยู่ ในตอนนั้นครับถึงภาพตรงหน้ามันจะไม่ค่อยน่ากลัวแต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นลางสังหรณ์หรือไม่ก็เป็นลางบอกเหตุอะไรสักอย่างท้ายที่สุดแล้วตัวเขาเองก็พยายามคิดเข้าข้างตัวเองนะครับคิดว่าเมื่อกี้เขาน่าจะปิดประตูแรงไปละมั้งมีดมันก็เลยตกลงมาแล้วก็หมุนเองอะไรตามเรื่องตามราวไป ยิ่งตัวเขาเองเป็นคนอ้วนซะด้วยพอเป็นคนอ้วนแรงก็เยอะเรื่องพวกนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติคือเขาพยายามหาเหตุผลมา support กับตัวเองนั่นแหละครับ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เอื้อมมือไปเก็บมีดเล่มนั้นก่อนจะล็อกประตูแล้วก็รีบลงไปกินข้าวแกงหน้าโรงแรม ไอตอนที่คุณนนท์เขามาที่ร้านข้าวแกงหน้าปากซอยโรงแรมอะนะครับด้วยความที่มาครั้งแรกเนาะแล้วก็หิวข้าวมากๆเขาก็เลยสั่งข้าวแกงเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วด้วยความกินเก่งของคุณนนท์เนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ป้าเจ้าของร้านแกรู้สึกสะดุดตามั้งก่อนที่ป้าแกจะชวนคุณนนท์เขาคุยไปต่างๆนานา ประมาณว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าใหม่แล้วก็มาแล้วก็กินเก่งสงสัยอาหารของป้าน่าจะถูกฝีปากของคุณนนท์มันก็เลยกลายเป็นว่าป้าแกชวนคุยยาวเหยียดเลย ท้ายที่สุดคุณนนท์เขาก็เกริ่นนะครับว่าผมมานานๆทีแล้วก็มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ครั้งแรกเพราะว่าผมมาธุระด่วนมาทำงาน และด้วยความที่คุณนนท์เขาบอกว่ามาพักที่นี่ครั้งแรกเนี่ยแหละจู่ๆป้าแกก็นิ่งไปเลยก่อนที่ป้าแกจะพูดขึ้นมา ว่านม กลัวผีหรือเปล่า ซึ่งไอ้คำพูดนี้ของป้าร้านขายข้าวแกงเนี่ยแหละครับมันทำให้คุณนนท์นิ่งไป เขาถึงกับวางช้อนแล้วก็หันไปมองป้าเขาก่อนที่จะส่ายหัวเป็นการปฏิเสธประมาณว่าไม่กลัวหรอกแต่ก็ไม่อยากจะเจออะไรทำนองนั้น และทันทีที่คุณนนท์เขาส่ายหัวนะครับป้าแกก็พูดต่อว่าดีแล้วป้าไม่อยากจะทำให้กลัวนะ แต่เมื่อเดือนก่อนโรงแรมแห่งนี้มันมีข่าวไม่ดีออกข่าวสรยุทธ์ด้วยคือมันมีฝรั่งหลอนยาหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละมาพักที่โรงแรมแล้วก็ทะเลาะกับแฟน ป้าแกจำได้ว่าในวันเกิดเรื่องเนี่ยกู้ภัยมาเต็มซอยไปหมดเลยและที่ป้ารู้ก็รู้มาจากปากของและที่ป้ารู้เรื่องนี้ก็รู้มาจากปากของกู้ภัยเนี่ยแหละเพราะว่าในวันนั้นหลังจากที่กู้ภัยเขาทำงานกันเสร็จกู้ภัยทุกคนก็มานั่งกินข้าวแกงร้านป้าเนี่ยแหละ และจากเรื่องเล่านี้ของป้าร้านขายข้าวแกงครับคุณนนท์เองเขาก็ไม่รู้จะปั้นหน้ายังไงดีนะรีบกินให้เสร็จก่อนที่จะรีบจ่ายเงินท้ายที่สุดแล้วหลังจากที่เขากินข้าวแกงเสร็จเขาก็เดินกลับขึ้นห้องพักแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนปกติคือพยายามไม่สนใจเรื่องเล่าของป้าร้านขายข้าวแกงนั่นแหละครับ โดยที่ในคืนวันนั้นเอง วันนั้นเนี่ยมันคือคืนเหมือนวันปกติทั่วไปเลยหลังจากที่คุณนนท์อาบน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จเขาก็ดูการ์ตูนในมือถือ ก่อนที่จะคล้อยหลับไปในที่สุดเขาไม่แน่ใจนะครับว่าในตอนนั้นเขาหลับอยู่หรือว่าเขากำลังฝันเพราะว่าหางตาทางด้านซ้ายของเขาดันเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดเดรสยาวสีดำเหมือนกับชุดของคนที่ชอบออกไปเที่ยวกลางคืนเขาใส่กันผู้หญิงคนนั้นในความฝันเขาเดินผ่านปลายเตียงแล้วก็มุ่งตรงเข้าห้องน้ำไปภาพที่คุณนนท์เห็นเนี่ยมันชัดมากชัดกว่าเมื่อตอนกลางวันที่เห็นเงาดำๆหน้าห้องน้ำซะอีก และจากสิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้นนั่นแหละด้วยความที่เขาเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาฝันหรือเปล่าหรือว่าเขาคิดไปเองหรือไม่แน่นะเขาอาจจะเห็นจริงๆก็ได้ไอ้ความรู้สึกไม่แน่ใจแบบนี้เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เขาต้องการจะลุกขึ้นจากเตียงแต่ทันทีที่คุณนนท์เขาขยับตัวมันปรากฏว่าร่างกายของเขาตอนนี้มันแข็งทื่อไปหมดคือเหมือนอาการของคนโดนผีอำโดยที่อวัยวะเดียวภายในร่างกายที่สามารถขยับได้ในตอนนั้นก็คือลูกตา คุณนนท์เขากรอกลูกตาไปมาก่อนที่เพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นเขาจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งในห้องน้ำของห้องพักเลขที่4104ที่เขากำลังพักอยู่ ผู้หญิงคนนั้นเธอเคาะกระจกเสียงดังก่อนที่เธอจะกรี๊ดออกมาอย่างสุดเสียง และจากสิ่งที่คุณนนท์เขารับรู้ได้ในความฝันตอนนั้นนั่นแหละมันเริ่มทำให้เขาใจสั่นใจเต้นรัว ก่อนที่หางตาทางด้านขวาของเขาจะเหลือบไปเห็นเงาดำๆที่ยืนอยู่ตรงตำแหน่งประตูระเบียง โดยที่เพียงเสี้ยววินาทีจู่ๆเงาดำที่ระเบียงนั้นก็มาโผล่ตรงหน้าคุณนนท์และเธอก็ปรากฏร่างให้เขาเห็น ว่าเงาดำก่อนหน้านี้ที่เห็นมันคือผู้หญิงคนเดียวกันกับในห้องน้ำก่อนหน้านี้ ร่างกายของเธอขาวซีดดวงตาเบิกโพลงจนเหมือนกับว่ามันจะหลุดออกมาจากเบ้า และทันใดนั้นเองเธอก็กระโจนพุ่งตรงมาทางคุณนนท์ที่กำลังนอนอยู่บนเตียงก่อนที่เธอจะเอาท่อนแขนของเธอค้ำที่คอจนคุณนนท์เองเริ่มหายใจไม่ออก ในตอนนั้นครับเขาพยายามดิ้นสุดแรงแต่มันเหมือนกับว่าร่างกายมันหนักหนักกว่าปกติจนขยับตัวไม่ได้คุณนนท์เขาอึดอัดเหมือนกับว่าเขาใกล้จะหมดลมหายใจเต็มทีซึ่งในแรงสุดท้ายแล้วก็ลมหายใจสุดท้ายก่อนที่เขาจะหมดสติไป ในตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามเปล่งเสียงออกมาจากลำคอเปล่งออกมาทั้งที่มีท่อนแขนของผู้หญิงคนนั้นกำลังค้ำคออยู่ คุณนนท์เขาพูดว่าช่วยด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนั้นพูดออกไปแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากใครมันเหมือนเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดมากกว่า เพียงแต่ว่าหลังจากคำว่าช่วยด้วยที่หลุดออกจากปากไป จู่ๆมันก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากหน้าห้อง เสียงเคาะประตูปริศนามันดังขึ้นมาที่หน้าห้องพักของคุณนนท์3 ครั้ง และหลังจากที่เขาได้ยินเสียงตัวเขาเองก็รู้สึกตัวแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้น ก่อนที่เขาจะมารู้ตัวตอนนี้เนี่ยแหละครับว่าเมื่อกี้นี้เขาฝันไปคือมันเป็นฝันครั้งแรกในรอบหลายปีเลยล่ะและมันก็เป็นฝันที่มันเหมือนจริงมากๆ เสียงเคาะประตูนี้มันดังขึ้นอีกครั้งโดยที่ในตอนนี้เขาก็แน่ใจละ ว่าตอนนี้เขาตื่นขึ้นมาแล้วตื่นออกมาจากความฝันที่มันเป็นฝันร้ายเมื่อกี้นี้ คุณนนท์ในตอนนั้นเขาลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็ก้าวเท้าเดินไปที่หน้าประตูพร้อมกับส่องตาแมว ก่อนที่เขาจะเห็นว่าด้านหลังประตูห้องตอนนี้เนี่ยมันคือน้องพนักงานคนนั้น น้องพนักงานคนที่ช่วยลากกระเป๋าตอนขึ้นห้องมานั่นแหละที่ผมบอกคุณผู้ฟังว่าน้องเขาขาไม่ดีนั่นแหละครับ และทันทีที่คุณนนท์เห็นน้องเขาคุณนนท์ก็เปิดประตูออกไป ก่อนที่น้องพนักงานเขาจะพูดขึ้นมาว่า เอาอาหารมาเสิร์ฟครับ ซึ่งในตอนนั้นตัวคุณนนท์เองเขาก็งงนะเพราะว่าเขาไม่ได้สั่งอาหารเช้า แล้วในตอนนี้เนี่ยเขาเหลือบมองดูนาฬิกาปรากฏว่ามันเพิ่งจะ6 โมงเช้าเอง6 โมงเช้านี่คือพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับฟ้ายังไม่สว่างเลยด้วยซ้ำ มันไม่มีโรงแรมไหนให้พนักงานเข็นอาหารมาส่งตอน6 โมงหรอก และเพราะแบบนั้นครับตัวคุณนนท์เองก็เลยปฏิเสธน้องเขาไป ว่าผมไม่ได้สั่งนะครับแต่น้องพนักงานที่อยู่หน้าห้องเนี่ยเขาก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ส่งยิ้มหวานให้ ในจังหวะนั้นเองสายตาของคุณนนท์ก็เหลือบไปเห็นสิ่งผิดปกติที่พื้นห้อง เขาจึงก้มหน้าลงไปมองดูปรากฏว่าตรงจุดที่น้องพนักงานคนนี้เขากำลังยืนอยู่เนี่ยมันมีน้ำอะไรก็ไม่รู้แดงๆไหลออกมาจากตัวน้องเขาเต็มไปหมด ซึ่งพอเห็นแบบนั้นครับตัวเขาเองก็ค่อยๆมองไล่ขึ้นมาจากเท้าของน้องเขาหัวเข่าเอวท้องหน้าอกจนมาเห็นที่ปากของน้องพนักงานมันเหมือนมันมีคราบอะไรแดงๆเลอะเต็มปากไปหมดคือเหมือนกับว่าน้องเขาสำลักอะไรบางอย่างมา ซึ่งมันก็แน่นอนครับไอ้คราบแดงๆที่ว่านี้เนี่ยมันคล้ายกับโลหิตมากๆในตอนนั้นคุณนนท์เขาใจเต้นรัวอีกครั้งก่อนที่จะพยายามกลั้นใจถามน้องเข้าไป ในวินาทีนั้นคุณนนท์จำเรื่องของป้าร้านขายข้าวแกงหน้าโรงแรมได้โดยที่คำถามจากปากของเขาที่ถามน้องเข้าไปก็คือ เรื่องในข่าวสรยุทธ์เมื่อเดือนก่อน น้องรู้เรื่องหรือเปล่า น้องพนักงานที่ได้ยินคำถามนี้ครับเขาพยักหน้ารับ ก่อนที่คุณนนท์เขาจะถามต่อว่าแล้วน้องอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า และพอสิ้นเสียงคำถามรอบที่สองของคุณนนท์น้องพนักงานเขาก็พยักหน้ารับอีกครั้ง ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า ตอนที่เกิดเรื่องน่ะผมทำงานอยู่บนชั้นนี้พอดีครับพี่ ผมเองก็อยากจะหนีเหมือนกันแต่ขาผมไม่ดี ผมหนีเขาไม่ทัน
ผมหนีเขาไม่ทัน
และจากคำพูดนี้ของน้องพนักงานนั่นแหละครับมันคือคำพูดสุดท้ายที่คุณนนท์ได้ยิน ก่อนที่เขาจะหมดสติไป หลังจากนั้นกว่าคุณนนท์เขาจะตื่นขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยคือเขามารู้สึกตัวที่อนามัยนะครับคุณผู้ฟัง อนามัยชุมชนที่อยู่ใกล้กับโรงแรมนั่นแหละในวินาทีที่เขาตื่นขึ้นมาเจ้าหน้าที่ที่อนามัยเขาก็พยายามถามนะครับว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวจะไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเขาประสานงานให้ได้นะเพราะว่ามีรถพยาบาลวิ่งแล้วตอนนี้ คือเหตุผลที่ทางโรงแรมเขาพามาอนามัยเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงแรมครับ แต่จนท้ายที่สุดพอคุณนนท์เขารู้สึกตัวเขาก็พยายามเช็คร่างกายตัวเองว่ามันมีตรงไหนเจ็บปวดหรือเปล่าซึ่งมันไม่มีนะครับพอไม่มีปุ๊บคุณนนท์เขาก็เลยบอกทางอนามัยว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอกลับไปที่โรงแรมและเดี๋ยวเอาของออกมาเช็คเอาท์เสร็จปุ๊บผมจะกลับกรุงเทพทันที ซึ่งหลังจากกลับมาจากอนามัยแล้วก็มาเอาของที่โรงแรมนะครับ คุณนนท์เองก็พยายามถามน้องพนักงานที่เคาน์เตอร์นะตรงล็อบบี้คนเช็คเอาท์ให้นั่นแหละว่าน้องที่โรงแรมเนี่ยมีผีใช่ไหม มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าพี่ได้ยินเรื่องเล่าจากป้าร้านขายข้าวแกงเขาเล่าให้ฟังแบบนี้แบบนี้ แต่ไม่ว่าคุณนนท์เขาจะคะยั้นคะยอยังไงน้องพนักงานที่ล็อบบี้เขาก็ไม่บอกนะครับ ท้ายที่สุดแล้วตัวเขาเองเนี่ยแหละต้องเล่าเรื่องที่เจอเมื่อวานให้กับพนักงานเขาฟัง น้องพนักงานที่ล็อบบี้เขาจึงเปิดใจ แล้วก็เล่าเรื่องที่เขาพอจะรู้นะครับให้คุณนนท์ฟัง โดยที่จริงๆแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องที่ป้าร้านขายข้าวแกงเขาเล่าให้คุณนนท์ฟังเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟัง คือมันมีฝรั่งคนหนึ่งมาเข้าพักที่โรงแรมครับโดยภรรยาของเขาจะเป็นคนไทย ในคืนวันนั้นที่มันเกิดเรื่องที่โรงแรมเนี่ย มันเหมือนกับว่าทั้งคู่เขาทะเลาะกันเรื่องมือที่3หรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วฝ่ายชายเนี่ยเขาพลั้งมือปลิดชีวิตผู้หญิงผู้เป็นภรรยาไปเสียชีวิตในโรงแรมนั่นแหละห้องเดียวกันกับที่คุณนนท์นอนเลยแต่น้องพนักงานเขาไม่รู้นะครับว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเสียยังไงคือกว่าจะเข้าไปเจอร่างเนี่ยก็คือเสียชีวิตกันหมดแล้ว แล้วก็เสียทั้งภรรยาที่เป็นคนไทยแล้วก็สามีที่เป็นคนต่างชาติเลยด้วย สามีเนี่ยจากการคาดการณ์นะครับพอเขาพลาดปลิดชีวิตภรรยาตัวเองไปเขาน่าจะรู้สึกผิดหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละเขาก็เลยจบชีวิตตัวเองในห้องห้องนั้นเหมือนกัน ไม่แน่นะครับคุณผู้ฟัง จากเรื่องนี้ที่คุณนนท์ได้ฟังมาเนี่ยเงาผู้หญิงเล็บแดงหน้าห้องน้ำที่เดินเข้าห้องน้ำไปกรี๊ดกับเงาดำที่ระเบียงที่คุณนนท์เห็นเมื่อคืนมันอาจจะเป็นดวงวิญญาณคนละดวงกันก็ได้นะในห้องน้ำเนี่ยเป็นวิญญาณผู้หญิงส่วนที่ระเบียงเป็นวิญญาณผู้ชายอะไรทำนองนั้น และจากเรื่องนี้ที่คุณนนท์รู้มาจากน้องพนักงานพอเขาเช็คเอาท์เสร็จเขาก็สตาร์ทรถขนของทุกอย่างกลับกรุงเทพแล้วก็แจ้งกับทางบริษัทไปว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาจะไม่ขอพักที่โรงแรมแห่งนี้อีก เรื่องนี้เนี่ยผมจำได้ครับว่าน้องพนักงานคนนี้ชื่อเจตอนที่ผมคุยกับคุณนนท์เมื่อราวๆ2ปีก่อนนะครับประมาณนั้นน้องเขาชื่อเจเนี่ยแล้วมันบังเอิญว่าน้องเขาทำงานอยู่บนชั้นที่มันเกิดเรื่องพอดีแล้วเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันมั้งเขาก็เลยเข็นรถไปก่อนที่จังหวะที่เขากำลังจะผ่านหน้าห้องห้องนั้นเนี่ยประตูห้องมันเปิดออกมาพอดีคุณผู้ฟังน้องเขาก็พยายามจะหนีแหละเพราะว่าเห็นคนผู้ชายเนี่ยกำลังถือของแหลมอยู่แต่หนีไม่ทันเพราะว่าน้องเขาขาไม่ดีมันก็เลยกลายเป็นว่าน้องเขากลายเป็นผู้โชคร้ายนะครับโชคร้ายในเหตุไม่พอดวงวิญญาณยังไปไหนไม่ได้อีกเรื่องนี้น่ากลัวเหมือนกันแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้นะผมคาดว่าโรงแรมแห่งนี้มันน่าจะปิดตัวไปแล้วแหละเพราะว่ามันผ่านสถานการณ์โควิดมาเนาะแล้วโรงแรมแห่งนี้เขาก็เอาไปใช้เหมือนกับว่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรสมัยนั้น Hospitel ไหมที่เป็น State Quarantine นะครับนั่นแหละแล้วตอนนี้ก็น่าจะไม่อยู่แล้วล่ะที่จังหวัดระยองท้ายที่สุดนี้ถ้าคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้นะครับผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ Veger Power Bank แบตสำรองความจุ 20,000 มิลลิแอมป์สามารถเชื่อมต่อได้หลายพอร์ตไม่ว่าจะเป็น USB Output Type C Micro USB และสามารถชาร์จได้พร้อมกันถึง 2 อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook หรือแม้แต่ Nintendo Switch ชาร์จเร็วแบตอึดแบตสำรอง Veger Power Bank สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้าขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ